อ้าว เนี่ยฮะรถ
อย่าพูด
รถคันหน้า กระบะคันหน้า ดูดีๆนะครับ ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า อ่าซูมหมายเลขทะเบียนหน่อยดิ ไม่ไม่ชัดว่ะ ไม่ชัดไม่ชัด ไม่ชัดเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวดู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  อ่ะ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  โหหักอย่างเยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันมีคนนั่งข้างๆด้วยนะเว้ย
เหรอ
น่ะมีคนนั่งข้างด้วย
จริงเหรอ
น่ะหัวโผล่ไปอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าซ้าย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 โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวมึงก็ออกขวาทีนี้
ไกลมันรถกระเด็นมาหากู มันฉกซ้ายฉกขวาอยู่นั่นน่ะ
เออเออเออเอาเอาไปไปเรียบเลยเรียบเลยยัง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 เรียบเลยกูว่าแล้วถอยถอยพี่จอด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 
ไปแล้วลงแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
บอกแล้วมันฉกไปฉกมาเนี่ย
โอ้โห เนี่ย ไม่น่าจะเมาหรือเปล่า
กูบอกแล้วแม่งฉกไปฉกมาเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยโอ้โหจอดจอดดูเป็นพยานให้เขาหน่อย
เอาไงเราจะจอดเหรอ
ผมเห็นนะผมเห็นเนี่ย
พอแล้ว
บี ที ห้าสิบ มาสด้า
ว่ากูบอกแล้วจอดห่างเพราะรถมันจะต้องกระเด็นมาหาเรา
อันนี้สันเออดีดีดีไหมเอ้ยเกือบสวยแล้วไหมล่ะ
เอาไง
จอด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 ติด
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเราจะไปทำงาน
จะหนีแล้วฮะจะหนีแล้วฮะ
ไม่หนีหรอก เป็นไรเปล่า
บอใบไม้ต่อเต่าสองห้าเก้าหนึ่ง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเคลียร์กันได้เองนะ
อ่าส่งคลิปให้เขาหน่อย ตัวไปดูกันหน่อย
คันนั้นโดนด้วยเหรอ ติดตามหยุดวิดีโอ